คำเตือน วีดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
สวัสดีครับ มาพบกับผมเฮียจองนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Jurassic Kingdom นะฮะ เกมไดโนเสาร์นะครับ ค่าย พี จี นี่เองนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ วันนี้จะรอดไม่รอดนะครับ มาดูกันนะครับ เริ่มเลยนะฮะ ตอนนี้วันนี้มากับทุน สองพัน นะ เออ ทุน สองพัน บาททำอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวรอดูกันเลยนะฮะ เอ่อ เริ่มต้นกันที่เบ็ด ยี่สิบ แล้วกันนะครับ ออโต้ไป ห้าสิบ หมุนนะครับ จะเป็นยังไงนะฮะ ห้าสิบ หมุนนี้นะครับ เออ ไหลไปลูก อือหือ ยังไม่เข้า โอ้โห สวย นี่แค่เบ็ด ยี่สิบ นะ ไอ้หนุ่มเจลงช่องแรก เจลงช่องแรก สวยสวย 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 คอมโบไป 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 ยังไง โอ้โห ดอกนี้นะครับ เอาเรื่องเหมือนกันนะฮะ คอมโบไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ายิ่งคอมโบต่อเนื่องเท่าไหร่นะครับ ยิ่งได้เยอะนะครับ สำหรับไดโนเสาร์นะฮะ บอกเลยนะครับ ดอกนี้จุกๆแน่นๆนะครับ เท่าไหร่ สี่พัน นะฮะ นี่ฮะ สี่พันแปดร้อยแปดสิบสาม บาทนะครับ โอ้โห ถือว่าเปิดเลิกได้เปิดหัวได้สวยนะครับ สำหรับไดโนเสาร์นะฮะ อือหือ อืม ไป คอมโบอีกลูก คอมโบอีกลูกสวย อือหือ ได้มา สองร้อยหกสิบสี่ ไป ต่อ ต่อ ไปต่อ ไปต่อครับ ยังไง อือหือ สวย ยังไงสิ ยังไง โอ้โห ยังไม่เข้า อื้อหือ คอมโบหน่อยลูก คอมโบต่อเนื่องไป คอมโบต่อเนื่อง อื้อหือ ยังไม่มา คอมโบ โอ้ย สวยครับ สุดซอย อือหือ ไม่มีตัวเชื่อม เค เค โอ้โห ยังไม่ได้นะ อือหือ มาปรับ bet ขึ้นกันหน่อยนะครับ ตอนนี้ทุนเริ่มเยอะแล้วนะฮะ bet ห้าสิบ อีกห้าสิบหมุนไป เออ bet ห้าสิบ ห้าสิบหมุน ยังไงจ๊ะ ไดโนเสาร์ อืม ยังไง ยังไงจ๊ะ อืม ยังไม่มา สวยครับ bet ห้าสิบนะ อือหือ อย่า เริ่มเงียบแล้วฮะ เริ่มเงียบไปนิดนึง เออ สวย อืม สวย ไหลอีกไหม โอ้โห ไหลไม่สุดนะครับ ได้เจมาฮะ ได้เจมา อืม ยังไม่มา อุ้ย เค สวยครับ เจมา นี่ฮะ โอ้โห ไปไหลไปลูกยาวๆ ขออีกนิด อืออืออือโอ้โห อันนี้ไหลออกนะฮะไม่ใช่ไหลเข้าโอ้โหผ่านเงินนี่มา เออสวย อือได้มาร้อยกว่าบาทนะครับ อีกแปดหมุน เอ้ยโอ้โห scatter เข้านะครับ โอ้โห scatter เข้าแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับนี่มาเข้า bet ห้าสิบด้วย โอ้โห โอ้โหสวยวายมา สวยครับ combo ได้บวกอีกสองบวกนะครับ ได้ free spin เพิ่มอีกนะหนึ่งสองสวยฮะ เยี่ยมไปเลยครับไป ลุ้นกันต่อนะครับ นี่ฮะสวย นี่สวย นี่ combo อีก ยังได้ยังได้ยังได้โอ้โหตอนนี้ไปพันสามแล้วยังได้โอ้โหหกพัน โอ้ย แปดพันโอ้โห combo อีก โอ้ย โอ้โหไปอีก combo ไปอีก โอ้โหดอกนี้เป็นหมื่นนะครับ โอ้โหเอาเรื่องจริงๆนะสำหรับเกม Jurassic Kingdom นะฮะ โอ้โห ยังไงฮะ ยังไง ยังไงครับ อือมีอีกไหม มีอีกไหมฮะ มีอีกไหมฮะ โอ้โหไหลมาอีกไหม เออสวยครับ โอ้โห ไม่มีตัวเชื่อมนะฮะ ยังไง ยังไงสิ ยังไงฮะอือหือยังไม่มายังไงโอ้โห ขออีกนิดขออีกนิดเออสวยครับ สวยฮะ เอาเรื่องนี่ครับเออมันต้องอย่างนี้ฮะ มันต้องอย่างนี้ครับสวยงามครับ โอ้โหวันนี้อิ่มๆนะครับทุนมาแค่ สองพัน นะ วันนี้ได้ มา แบบเกินคาดอยู่นะครับ นี่ หมื่นสามพัน นะครับ โอ้โห เป็นยังไงฮะ ปรับ bet ขึ้นหน่อยแล้วกันนะสักนิดสักหน่อยนะครับสิบหมุนไป bet หนึ่งร้อยสิบหมุนนะครับ อือหืออือหือ ขออีกนิดสวย สวยไหลไหม ไหลไหมไหลไม่ไหล อือหือ โอ้โหมาอีกหรือเปล่า มาไหมอือหือยังไม่เข้านะครับโอเคนะครับเฮียขอพอเท่านี้นะครับวันนี้เอาแค่นี้พอนะฮะเอออยากดูเกมไหนอยากดู ให้เฮียเล่นเกมอะไรนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ เออก่อนอื่นเลยฝากกดถูกใจฝากกด subscribe ให้เฮียด้วยนะครับวันนี้เฮียขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ